สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อเด็กชายณัฐวัฒน์ พงษ์พรหมครับ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงนิกาป่าภัยค่ะ
วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับโรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนบ้านโสกก้านเหลืองครับ
กิจกรรมแรก กิจกรรมหน้าเสาธงค่ะ
เชิญเลยครับ
เลยค่ะ วิสังสาสา พยะมานัง
ศีลข้อที่หนึ่งห้ามฆ่าสัตว์
เตรียมหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทั้งหมดตรง เอาวันนี้ขอชมเชยนะคะ การทำความสะอาดของนักเรียนวันนี้ชมเชยอย่างมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงอาหารถนนหนทางวันนี้นะคะ สามารถทำได้ดี
หลังจากการทำกิจกรรมหน้าเสาธงเสร็จแล้ว
จะมาทำสมาธิหน้าชั้นเรียนก่อนเข้าชั้นเรียนครับ
เดี๋ยวมาดูเลยค่ะ
เชิญดูเลยครับ กิจกรรมในช่วงภาคเช้าก็เสร็จลงเพียงเท่านี้ครับ
ต่อไปเป็นการเรียนตามปกติค่ะ
พวกกับผมขอไปเรียนก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่ตอนช่วงพักรับประทานอาหารกลางวันครับ
ขอนำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง
กันเลย ในข้อแรกตัวละครสำคัญคำว่าตัวละครสำคัญหมายความว่า
ต่อไปเป็นการรับประทานอาหารกลางวัน
พิจารณาอาหารกลางวัน รับประทานอาหารกลางวันเขาเพลงนิทานธรรมะครับ เชิญดูได้เลยครับ
นิทานชาดกมิใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ต่อไปเป็นกิจกรรมก่อนเลิกเรียน
พวกเราจะช่วยกันกวาดห้องสวดมนต์ก่อนกลับบ้านครับ เชิญดูได้เลยครับ ไปหันไป
ด้วยโรงเรียนบ้านโสกก้านเหลืองได้ดำเนินการปลูกฝังให้นักเรียนทุกคนได้เป็นคนดี มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม จึงมีการจัดกิจกรรมในรอบวันขึ้น เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติ และนำไปปฏิบัติที่บ้านเพื่อให้เกิดผลดีในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งกิจกรรมฝึกได้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนได้ปฏิบัติ ตลอดไปจนเป็นนิสัย ทำให้นักเรียนทุกคนมีสมาธิในการเรียน มีกิริยามารยาทที่สุภาพอ่อนน้อม ทำให้ผู้พบเห็นมีความพึงพอใจและชื่นชม จากการจัดกิจกรรม ในรอบวัน ได้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ 29 ประการของโรงเรียนวิถีพุทธ ทางโรงเรียนบ้านโสกก้านเหลืองจะดำเนินการจัดกิจกรรมให้ยั่งยืนตลอดไป
สำหรับกิจกรรมคุณธรรมโรงเรียนบ้านโสก้านเหลืองในแต่ละวัน ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ